ว่าไงชมพู โอเคได้เขียวแล้วหนึ่งตัว
เขามารีวิวตัวจริงหรือเปล่า
ไอ้นี้ก็รู้อีก
ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมรู้สึกว่า
ไม่รู้ด้วย
มึงเอาคลิปไปฮีโร่กูข้ามโง่เองไม่ฟังกู
<laughs> ชานมยังมีไข่มุก ส่วนตัวผมไม่มีใคร อะไรเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทใหม่กัน บทบาทนักฆ่ากาลเวลานะ จากคลิปที่แล้วที่เรายังไม่รู้ความสามารถที่ชัดเจน
Okay.
โอเคจัดไป แต่ผมว่าตึงนะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะทุกคน น่าจะมีแบบ ตัวตึงๆเล่นเยอะวันหยุดเลยละวันนี้ เพราะผมยังหยุดเลย หยุดที่จะรักเธอไม่ได้ มาจัดไป ก็ผมได้สูตรลับมา 2-3 สูตรนะ จะมาบอกนิดนึง
Okay.
โอเค ก็สูตรคือว่าถ้าเรากดหยุดเวลาใช่ไหม ให้เรากลับมาที่เดิม ต้องขอขอบคุณช่องพี่ชินเปอร์เอ็กด้วยนะ
Okay.
เขาแนะนำมา โอเค ช่องที่เจ้าชู้เจ้าชู้หน่อย ถ้าใครจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> ขอโทษนะครับ โอเค อุ้ย คนนี้ไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ย สีขาวเนี่ย ชื่อคุ้นๆนะ เมื่อก่อนเล่นด้วยกันบ่อย กินชาไข่มุกก่อน เป็นแล้วได้เป็น
Okay.
ยังไม่ทันกินเลย
Mission starts.
เอากระป๋องน้ำกระแป่งน้ำไป ถ้ามีนาจาด้วยจะดีมากเลย ผมยังไม่ได้รีวิวนาจาลงไปเลย หรือว่าลงไปแล้ว ไม่แน่ใจ นี่เป็นกระสีชมพูนะครับผมปลาปักกระเป้า
Okay.
เอาวะ ด้านนี้ด้วยวะ โอเค เราล่อเลยคนในดงเนี่ย ว่าไงชมพู โอเคได้เขียวแล้วหนึ่งตัว เมื่อกี้กระตุกหน่อยนะ มีกินป่าวะ ไม่มีกินนะ อยู่กับเหลือง หยุดเวลา เนี่ยสีเหลืองหยุดนิ่งนะ หยุดนิ่งเลย เรากลับมาที่เดิม โอ้ยเพราะเราปาดไม่ได้นะ
Okay.
โอเคชมพู ไอ้เหลืองอยู่ไหน อยู่กับไอ้เหลือง มีคนตุยนะจ๊ะ ไม่มีไว้อะ
มึงโหวตออกให้หมดเลยไอ้แดงไอ้เหลืองไอ้ชมพูเนี่ยสามตัวในจบเกมสองตัวที่กูว่ามาเนี่ยแฝงขาวอยู่ไหนวะไอ้เงินตกปุ่มไอ้ขาวอ๋อขาวแดงเหลืองชมพูใน3-4ตัวเนี่ยแฝงสองแล้วก็มีอะไรวะเขาเรียกอะไรนะปอบหนึ่งตัว
กูนายอำเภอเพื่อนกูนายอำเภอไอ้น้ำตาลเด็กตบนางอผีปอบออกไปกูนายอำเภอ
Okay.
วคุณนายอำเภอเหรอดวลปืนกันได้นะผมก็นายอำเภอขอลองปืนสัก20 วินาทีได้ไหมถ้าเจอตัวเนี่ยอย่าปะทะ
เอ้ยเอ้ยจริงหรือเปล่าวะไม่เจอกันนานเลยนะขาวช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยผมอยู่ด้วยกัน3ตัวนะเหลืองชมพูแดงอะไอ้ขาวอยู่ในห้องขาวหรือสีเงินวะอยู่ในห้องครัวผมอยู่ด้วยกัน3คนไอ้เหลืองไม่ปะไอ้เงินอยู่ห้องครัวผมดูตรงหน้าต่างอยู่นะจะโหวตผมมาก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกล้งเป็นนาจาก่อน <laughs>
เอาปอบไปก่อน
ไม่ได้เจอกันนานเลยขาว
โอ้ย
อะไรส้มอะไรเฮ้ยน้ำตาลไม่ใช่เผาหมดลำนะเว้ย
เอาชมพูไปก่อนก็ได้เอาปอบออกไปก่อนถ้าเกิดชมพูปอบแล้วก็ออกไปก่อน
ไอ้น้ำตาลปอบไม่ใช่เหรอ สับเปลี่ยนไม่ใช่เผาทั้งลำนะเว้ย ไม่เอานะ นาจาความสามารถคือเผานะผมไปศึกษามาแล้ว
โอเค
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับฝ่ายจะหยุดเวลาได้ก็อีกนานเลย ไม่มีวิศวะปะ ไม่มีนะ โอเคไปเราไปหยุดเวลากัน หยุดเวลาได้ไหมหยุดให้รักได้หรือเปล่า โอเค หยุดเวลาแข่ง ไปในข่าวเลย แข่งไป ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ตัวปุ่มไปเลย
ไอ้ข่าวตายเชื่อกู
ข่าวพี่ชายใหญ่
มึงเอาคลิปไปฮีโร่กูข้ามโง่เองไม่ฟังกู
ไม่รู้นะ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 ไปแก้ ไอ้นั่นนะ
อะไรจะเอาคลิปไปได้ไงผมเป็นนาจาไอตัวไม่อะผมเป็นไอตัวนาจาตัวไม่อะไม่ได้เป็นไอตัวหยุดเวลาทักหน่อยผมเป็นนาจามันก็เหลือเงินหรือเปล่าวะ เลิกแถ่ชมพูชมพูเลิกแถ่ดิอย่าแถ่นะผมนาจาไม่ได้ใช้ skill แล้วแต่ข้ามไป <laughs> ข้ามไป ขอคลิปแล้วกันนะจ๊ะขอบใจมากส้ม โหแต่โกงดีวะหยุดเวลา เมื่อกี้หยุดนานด้วยนะ ขอโทษด้วยครับพี่ชายใหญ่ <laughs> ขอโทษจริงนะข่าว มันมีในอำเภอปะ ชมพูว่าไงเพื่อน เอายังไงดี กดนี้ไหม โอเค หยุดเวลาหยุดเวลา เดี๋ยวเราไปหยุดข้างบนดีไหมทุกคน หยุดเวลา ปิ้ง ไม่มีตัวเลย ชมพูปาดไปเลย แมปมันใหญ่นะทุกคนผู้มันหยุดได้เรื่อยๆนะเท่ากระป๋องน้ำมาเนี่ย เอาเรื่อง เฮ้ยเพื่อนผมตายหรือเปล่าวะ หวัดดีเพื่อนมันมีตัวมาไหม ถ้าไม่มีตัวมาวิญญาณระเบิดนะนานๆจะเห็นวิญญาณระเบิดนะทุกคน ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะ นี่ไอ้นี่เต้นเลย ย่าซุนหง่อคงซุนหง่อคง นี่จุ๊บไปทีหนึ่ง มานี่มานี่ ฟาดไปเลยเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากโอ้ยไอ้ส้มวิญญาณ ขอบใจมากเพื่อนไอ้ส้มวิญญาณนี่เองมันถึงช่วยขอบใจมากนะเพื่อนรักมาอีกตาไปโกงจังวะ ก็ขอขอบคุณช่องพี่จินด้วยนะที่เขาแนะนำสูตรมาและอีกสูตรหนึ่งคือว่าถ้าเราปาดแล้วเรามุดท่อตรงแบบที่มันหยุดเวลาก็จะดีมากนะถ้าทำได้นะประมาณนั้น จัดไปไปเล่นไงอีกตานะครับผมก็ถ้าใครไม่รู้จักพี่จินก็ติดตามเขาได้นะที่เจ้าชูเจ้าชูหน่อย มาไปเริ่มกันเลย <laughs> ขอโทษพี่จินนะครับโอเคมาทุกคนเมื่อกี้ผ้าผมหลุดทุกคนผ้าข้างหลังอ่ะเขาไปปรับมา มาเราได้เป็นตัวใหม่แล้วปรับแสงหน่อย โอ้ยลุกไปทีแสงเปลี่ยนเลยอีหนูเอ้ย มาครับผมปิดไฟนะครับแต่อย่าปิดใจนะจ๊ะไอมินว่าไงเดี๋ยวเดินอ้อมกัน โอเคปั๊บไม่ต้องอ้อมแล้ว ไม่ต้องอ้อมให้มันเสียเวลานะครับ โอเค มากินน้ำก่อนกินน้ำกระแป่งกระป๋องกระป๋องกระแป่ง และเราก็จะทำการ หยุดเวลา โอเคหาตัวมาเจอสีเงินนะ วาร์ปมาต่อหน้าเงินเลย และเงินก็จะตกกระจาย โอเคตกกระจายเอาไอ้ทองไอ้ทองกดปุ่มนะครับ เร็วยังกระสายฟ้าแลบเลย เพื่อน
เอาไงดีล่ะ HEROPHET เอาไงอะ HEROPHET
เอาไงอะไร มันตามมาเหรอวะเนี่ย
ไปส่งที่ไหนอะเอาไงอะพี่เอาไงอะสีแดงสีแดงอะคนดีใช่ไหมเออ
ใช่แล้วน้องชาย
ผมก็รู้อยู่
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งรีบได้ตอนนี้มีหมอคุณท้องนี่หมอ
เอออะไรแดงอะไรใครนะ ผมเป็นจอมโจรนะขโมยบทไอ้ทองมามันเลยตกกระจาย เออ <laughs> ขอโทษทีโทษทีขโมยบทมาแล้วไงจะเอาใครออกอะคิดดีๆนะเอ้ยไอ้ทองช่วยหน่อยดิวะ
เชื่อใจได้ไหมเนี่ยว่าสองคนนี้เนี่ยเชื่อใจได้ไหมเนี่ย <laughs> เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
ได้ฉันเป็นอะไรดีวะเป็นนักสืบ
พอเราสีม่วงไปนะ
เอ้าม่วง
ที่จะโดนหยุดเวลาแป๊บนึงอ่ะ เราเป็นวิญญาณเราเป็นนักมายากลเราเห็นเหาะผ่านห้องไฟฟ้าไปแล้วเราเห็นสีม่วงมันมุดท่อขึ้นมา
ไอ้ม่วงไม่ได้ปาดเลย
ผมไม่ได้เป็นผมบอกเลยผมไม่ได้เป็นแล้วโหวตจะแล้วแต่นะแต่ผมไม่ได้เป็น
ไอ้ม่วงเป็นที่ไหน
นักสืบซ้ำนะ
เออตอนนี้ไอ้ทองอะเป็นโจรนะ
โลภสิ
ไอ้ทองอะเป็นโจร ไอ้ทองอะเป็นโจร
ข้ามไปข้ามไป
เออ
พี่อยู่เนี่ย
ขอบใจมากทอง
ม่วง
ข้าม ขอบใจมากไอ้ทอง ดีมันจำชุดเราได้นะเพราะมันซ่องเราตายที่แล้วหรือเปล่า มาเกาะพี่มาน้อง <laughs> เดี๋ยวพี่พาทัวร์ โอเคน้องทองมานี่จ้า ทองมานี่เร็ว เอาไปเกาะไอ้น้ำเงินโอ้ย บักกะฮัมนี่ โอเคเกาะไอ้น้ำเงินแล้วนะครับผมเราปิดประตูก่อนปิดขังตัวเองไว้
Okay.
ตบปุ่มไปเลยไม่ทันได้กดเลย
น้ำเงินวิ่งไปวิ่งมาแปลกๆน้ำเงิน
ไอ้แดงไปอะไรเนี่ย
ฮัลโหลเอาแดงไปครับแดงนักล่ากาลเวลานะแดงนักฆ่ากาลเวลานะHEROPHET อ่ะ ดังๆอ่ะ คนดังๆอ่ะที่เขาจะมาทำคลิปอ่ะ
อะไรครับไอ้นี่มันไม่ช่วยมันไม่ช่วยแล้ว
ล้อเล่นเอาน้ำเงินไปเอาน้ำเงินไป
น้ำเงินไป
ฮัลโหลวนสีน้ำเงินไปครับใช่ไหมสีแดง
ไอ้ทองนี่มั่ว
ก็รู้กันอยู่
<laughs> ไอ้นี่มันเปลี่ยนใจไวนะ
เอาน้ำเงินไป
ช่วยพี่หน่อยสิน้อง
ที่ผมทำนายครับผมทำนายอ่ะคือHEROPHETคือคุณไม่ให้ผมทำนายเลยใช่ไหมฮันนี่บีก็เกาะผมครับมีฮันนี่บีเกาะผมด้วยผมเป็นทำนายอ่ะผมจะทำนายHEROPHETเลยแต่เขาไม่ยอมให้ผมทำนาย ปิดประตูใส่ด้วยเขาอ่ะ
อะไรใครอะปิดประตูใส่ผมนี่นะปิดประตูขังตัวเองโอ้โหให้ตายเถอะคนอะไรปิดประตูขังตัวเองแล้วก็เอาน้ำเงินไปไอ้น้ำเงินนี่แหละผมเป็นโจรนะผมบอกแล้วผมขโมยบทไอ้ทองมา ตอนนี้เป็นนักสืบอะก็ทำอะไรไม่ได้อะเมื่อกี้โดนปิดประตูใส่อีก
ที่เขามารีวิวตัวจริงหรือเปล่า
ไอ้นี่ก็รู้อีก
ผมก็ไม่รู้หรอก
เอาไม่รู้ด้วย <laughs>
แต่ผมรู้สึกว่า สีน้ำเงินแบบเหมือนจะเป็นอะเพราะว่า ก็เพื่อนเขาก็บอกกันนะว่าสีน้ำเงินแบบอยู่แถวๆนั้นอะก็เอาน้ำเงินไปก่อนไป
ข้ามเพิ่มเป็นนาจาเดี๋ยวเราตายไอ้ทองก็เกาะไม่ดูตัวเลย
สับใส่แดงเลยเป่าแดงสับใส่
อะไรซับใส่แดง เผาดิเผาดิ ไม่ได้เผาด้วยมาเกาะให้มันถูกตัวสิ เดี๋ยวเรากดหยุดเวลาก่อนเลยเริ่มเกม เนี่ยตอนมันเริ่มเนี่ยหยุดเวลาเลย
Okay.
เดินหน่อย ปั๊บเอ้ยแข่งกันหมดเลย <laughs> อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง โอเคที่เดิมที่เดิมที่เดิม เราอยู่ที่เดิมนะไปเกาะใครอีกแล้ววะ เอ้ามันไปเกาะใครอีกแล้วเมื่อกี้หยุดเวลาอยู่นิ่งๆ <laughs> พี่มงจัดการดิ จัดการ จัดการสิ เอาไอ้ข่าวเลยล้อเอ้าไอ้ข่าวเดินทะลุเหรอ เฮ้ย เอาแข็งแข็ง แข็งนี่ปาดชนะโอเค
ผมบอกแล้ว ฮีโร่เพชรเป็น
ไปเกาะใครเนี่ย
ผมบอกแล้วเขาเป็นเห็นไหม
ฮันนี่กูไม่โหวตล้านนี่เกาะแล้วไม่โหวต
จับเลยจับพี่จับพี่
ไอ้ทองอะ
ไหนพี่เขาเป็นบอกแล้วเอาคลิปนี้ลงเลยพี่
โอเคครับผมก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมได้2ตาแม่งเอ้ยสมกับเป็นวันที่ตึงจริงๆโอเคแต่มันนะวันมันมากตัวใหม่ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.